สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2564 สำนักงานยามฝั่งของแคนาดา รายงานการเกิดเพลิงไหม้ บนเรือบรรทุกสินค้า MV Sim Kingston ซึ่งตอนนี้ ทอดสมออยู่ใกล้กับชายฝั่งเมืองวิกตอเรีย เมืองเอกของรัฐบริติชโคลัมเบียซึ่งอยู่ทางตะวันตกของประเทศ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นช่วงสายของวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ขณะที่ลูกเรือ 16 คนจากทั้งหมด 21 คน ได้รับการอพยพออกจากเรือลำดังกล่าวแล้วนะครับเบื้องต้นยังไม่มีการเปิดเผยสัญชาติของลูกเรือแต่ละคนแต่ว่าลูกเรือนั้นพยายามช่วยกันดับไฟด้วยตนเองแต่ไม่ประสบความสำเร็จจึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานของแคนาดาซึ่งอยู่ใกล้ที่สุด ตอนนี้พบว่ามีตู้บรรทุกสินค้าอย่างน้อย 6 ตู้ได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ในครั้งนี้ นอกจากนั้นจำนวนดังกล่าวก็มี 2 ตู้ที่บรรทุกสารโพแทสเซียม อะมินเซนแตสแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญกำลังประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเนื่องจากว่าสารดังกล่าวนั้นเป็นวัตถุอันตรายแล้วก็มักจะที่จะใช้ในอุตสาหกรรมเหมืองแร่นะครับ ทั้งนี้เนี่ย เรือลำที่เกิดเหตุนั้นมีขนาดใหญ่หน่วยยามฝั่งของแคนาดาได้ประสานขอการสนับสนุนจากหน่วยยามฝั่งของสหรัฐอเมริกาด้วยซึ่งเป็นผู้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าเรือซิมคิงสตันนั้นเดินทางมาจากเกาหลีใต้แล้วก็พบกับสภาพอากาศที่แปรปรวนระหว่างกำลังผ่านช่องแคบฮวนเดลฟูกาซึ่งอยู่ระหว่างรัฐวิกตอเรียของแคนาดากับเมืองซีแอตเทิลในรัฐวอชิงตันของสหรัฐอเมริกา ส่งผลให้ตู้คอนเทนเนอร์จำนวน 35 ตู้นั้นเนี่ยครับตกลงไปในทะเลซึ่งรัฐบาลทั้งสองประเทศประกาศเตือนชาวประมงและก็ประชาชนตามแนวชายฝั่งอย่าเข้าใกล้ตู้คอนเทนเนอร์เหล่านี้เนื่องอาจจากเป็นตู้ที่บรรทุกวัตถุอันตรายนั่นเองครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของ เรือ MV Sim Kingston ที่ ประสบเหตุเกิดเพลิงไหม้บนเรือนะฮะถ้าดูจากภาพนั้นก็พบว่า จุดที่เพลิงไหม้นั้นอยู่ช่วงกลางของลำเรือนะครับซึ่งเรือเต็มไปด้วย ตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็มีตู้บางส่วนนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ ร่วงหล่นลงทะเลไปแล้วนะครับ ภาพจากทางด้านหน่วยยามฝั่งของ สหรัฐอเมริกานั้นมีการเผยแพร่นะครับว่าเวลานี้ มีตู้คอนเทนเนอร์จำนวนหนึ่งนั้น ได้ร่วงลงสู่ทะเลแล้วก็ลอยออกห่างจากตัวเรือ นะครับ ก็ต้องดูนะครับว่า เรื่องของไฟไหม้นั้นท้ายที่สุดจะสามารถ จัดการได้หรือไม่นะครับ เพราะว่า ถ้าไม่สามารถจัดการได้เนี่ยย่อมมีโอกาสที่จะส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมบริเวณดังกล่าวอย่างแน่นอนครับ